มาแล้วพร้อม สวัสดีครับ พบกับผมจูหลงในช่องจูไบ Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆของการออกกำลังกายมาฝากนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย คือช่วงนี้เป็นยุคโควิดนะครับ เทรนออกกำลังกายที่บ้าน เทรนสุขภาพนะครับ ค่อนข้างมาแรง แล้วแต่ว่าการที่ออกกำลังกายเนี่ย บางคนพบปัญหาที่ว่า ออกได้นิดเดียวเบื่อ หรือทำได้แป๊บเดียว 10 นาที 5 นาทีแล้วรู้สึกแบบ โอ้ยมันนานเหลือเกิน มันแบบ ฉันจะตายแล้ว มันนานมากนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้ คือการออกกำลังกายนานๆ หรือใช้เวลาแบบสม่ำเสมออะไรอย่างนี้ แต่ว่าการที่คนที่ไม่ได้เป็นนักกีฬามาก่อน ที่จะมาออกกำลังกายให้นานๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงนี่ถือว่านานมากสำหรับพวกเขานะครับ ครึ่งชั่วโมงนี้นานมากนะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะครับในฟีลลิ่งนี้เลยครึ่งชั่วโมงคือรู้สึกนานนานๆนะครับ แต่ผมมีวิธีที่จะมาบอกว่าคุณต้องทำยังไงในการที่ออกกำลังกายให้นานขึ้นนะครับ คือ การออกกำลังกายนะครับ ผมเปรียบเสมือนกับการที่เราต้องไปค้นหานะครับ ค้นหาตัวตนของเราบางอย่างในกีฬานั้นๆนะครับ เหมือนกับผมเนี่ย ถ้าไม่ใช่การออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเนี่ย การปั่นจักรยานของผมนี่ก็คือว่าจะปั่นดีมาก ใช้เวลาดี ใช้เวลาอยู่กับมันนานนะครับ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องหลายปี แต่ถ้าให้ผมไปวิ่ง ไม่ถึง 30 นาทีครับ ผมเบื่อแล้วผมบอกโอ้ยไม่ใช่ทางไม่เอานะครับ ผมลองวิ่งแบบเปลี่ยนสถานที่นะครับ สวนสาธารณะไปวิ่ง ตามริมตามบึงนะครับ ที่ธรรมชาติพยายามอย่าให้มันเบื่อ แต่ บางทีก็ 10 นาทีไม่เอาแล้ว ครึ่งชั่วโมงนี่คือฝืนสุดๆฝืนสุดๆครึ่งชั่วโมงก็บอกโอ้ไม่เอา ไม่ใช่ทาง ไปยิม ผมก็เข้าไปยกเวท อึ๊บ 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 ได้เซตเดียวนะครับ ไปจ่ายตังค์ปุ๊บเข้าไปยกยกได้1เซต ไม่ถึง1ชั่วโมง เบื่อ ผมกลับบอกไม่เอา แต่ถ้าเป็นจักรยานนะครับ มัน อยู่ได้ตลอดนานๆเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นสม่ำเสมอ ซึ่ง นี่นะครับเป็นตัวอย่างก็คือว่าบางทีนะครับ คุณอาจจะไม่ได้เจอกีฬาที่คุณชอบจริงๆนะครับ กีฬาไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียว หรือไม่ใช่แค่เข้ายิมอย่างเดียวนะครับ มีหลายๆอย่าง ลองเปลี่ยนดูครับ ลองหากีฬาอื่นๆดูนะครับ เพื่ออาจจะตรงกับสิ่งที่คุณชอบ และคุณก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่น่าเบื่อเลยครับ ลองค้นหาดูนะครับ มันมีเยอะแยะมากมายกีฬา นี่เป็นข้อคิดดีๆนะครับ ที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณทำได้คุณหาเจอปุ๊บ การออกกำลังกายของคุณจะไม่น่าเบื่อ แล้วมันจะมีความสุขมากเลย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปออกกำลังกายกันดีกว่า